Your hero.
เล่นตัวอะไรพี่สาม
ดู
มันได้แล้วกัน
Prepare for battle.
บริษัทวีนอม
The battle begins.
เฮ้ยมัน
พักหน้ามึงยังไม่จบอีกเหรอ โอ้ยพี่ เหี้ยโดนระเบิดเต็ม
ยีน้อมตาย
เฮ้ยแม่งเอ้ย จุดประมาทไปเนี่ย
เป็นคนล่า
เสียแล้ว
คุยรั่ว
Your bottom tower is under attack.
ไอ้แม่งโหดว่ะไอ้เหี้ย
Let the world end now. It matters not to me.
ไอ้เหี้ยบอลมันทริปเปิลไอ้สัตว์ ที่ผามันแย่งหมดเลย
เดี๋ยวเลยพี่ มาโหด
รอเย็นๆ
ร้อนนี่อ่ะ
ร้อนหนีเหี้ยหัวร้อนเลย
แล้วที
ร้อนในไฟลุกเต็มหัวอยู่
แถวนี้มันเถื่อนเว้ยฮาร์ดก้าไอ้สัตว์ แน่จริงกลับบ้านไม่ดูดนมเลย
แทน
นะ
มีอะไรแค่เดินไปตบหน้าตาเฉย
ว้าวเว้ยว้าวเว้ย
จริง
ว้าว
รับมาดิเหี้ย
ตายว่ะ
เฮ้ยหืม
อะไรอ่ะอะไรอ่ะ ไหนอ่ะ
ไอ้สัตว์มึงแย่งกู
เออขอบใจ
ไป
อะไรเอิร์ธเช็คอะไรอะไรอะไร เช็คอะไร เอิร์ธเช็คอะไร อะไร
ไป
อะไรอะไรปักกี้อะไร อะไรปักกี้มึงจะไปไหน
จะฝากขวดอ่ะ เฮ้ยเฮีย
อุ้ยจะฮุกหมาด้วยไอ้เหี้ย มาดิ
กดเข้า
กลัวหมาไม่นำไหม
โอ้ยหน้าพังเลยกูไอ้เหี้ย
อะไรกับบิ้นระเบิดที่อะไรตรงนั้น
เอาเว้ย
อะไรกับบิ้นไหนเลย
เดี๋ยวก็ระเบิดตาย
เรื่องระเบิด
ระเบิดที่
เนี่ย
ระเบิดใครก็ไม่รู้อีก
โคตรฮาเลย
เชนมันเดือดเลย
โดนไหมไอ้เหี้ย
เว้ยภูมิหยุด ตาแม่ง
เนี่ยโดน
เหี้ย
บอกได้แล้วตาย
เลยโยน
โอ้ยหอนแล้วไอ้แซม
เอาป่าภูมิ เมื่อกี้นี้
ไป โอ้ยเหี้ยเต็มเลย เดี๋ยวเอาค้อนตันก่อน น้ำหมดว่ะ ไหนวะ เฮ้ยไปไหน
สวยภูมิ
อะไรปักกี้อะไร เหี้ย ไหนไหนไหนไปไหนเฮ้ยทนายรอกูด้วยไอ้เหี้ย ไอ้
ลาแม่ง
ไม่เว้นเราเอากูเลยแต่ไอ้ข้างบนก็ พอหมดแล้ววะ โคตรเหี้ยกูอยู่นี่ กล้าฮัตกล้าเฮ้ยฮัตกล้า
กูไม่เอาแล้วค่ะ
กล้าเฮ้ย โอ้ยนี่เจอแล้วเหยื่อเหี้ย โอ้ยเอาจะว้าไปไหนไอ้เหี้ยถามหน่อยดิ
โอ้ยเนี่ย
เฮ้ยเหี้ยอะไรข้างหลังวะ ใครห้าวใครห้าว หาลูกพ่อ อะไรอะไรเพื่อน เอาปะล่ะเอาปะล่ะ นี่ก็อยากจะรู้เหมือนกันเนี่ยจะเอาอะไรสไน ไปไหน
ผม
เอา
เฮ้ย
ปากกากับเขาด้วยเหรอ
เล่นท่าหลายรอบแล้วคุณ
โอ้ยพลาดแล้วไอ้เหี้ย โอ้โห โอ้ยไม่ได้กินกูหรอกครับ
ผมออกพีเคดีก่อน เฮ้ยแม่งมอนเตอร์คิวแล้ว
เอาเหี้ย
แม่งโหดด้วย
เหี้ย
ไอ้สัตว์แม่งเหมาะเล่นตัวฟาร์มนี่ ตัวไฟแม่งไม่ไหว
มาดิ ไอ้น้อย เอาเข้าปะล่ะไอ้เหี้ย มา
อะไร
โอ้ยไปไหนแล้ววะไอ้เหี้ย สัตว์ไม่หายไปไหนวะซุด ไอ้
โคตรไวเลยสัส
ซุดไม่เอา
ไอ้เหี้ย อย่างไว
ซุดไม่เอาไอ้เหี้ยซุดวิ่ง เฮ้ยลากมันเดือดเฮ้ย โอ้ยเฮ้ยฮัตก้าเฮ้ย แผ่นดินนี้มันเดือดนี่ โอ้ยสัตว์โอ้เหี้ยนี่ก็ได้นี่ได้ ตีอยู่เหี้ย เอาไอ้สัตว์เอาปะเนี่ย ทำไมกูไปนู่นเลยวะ
ตาย
โอ้ยอะไรมาไง เหี้ยฟัก
ไอสัตว์จะผลักมันออกที่ไหน
เป็นดับเฮีย อุ้ยฟ้าผ่าเฮียมากูตายเลย อุ้ยซุปเปอร์ลิสเฮีย
แล้วมันยิงล้อเหรอไอ้เช็คอะ
เดี๋ยวหวดแม่งเลยมาเปล่า เฮียลิสจะเอาเว้ย
ป่าไปภูมิ
เออกูอยู่ในป่าเนี่ยไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูรอก่อกระดูกอยู่ไอ้เหี้ย ส่วนก่อกระดูก
เฮ้ยแม่ง
ไปแล้วมาแล้ว
โคตรหิวอะทีมเราไอ้เหี้ย
ต้องพกเจมหน่อยเนี่ย เราซื้อเจมมาหน่อย
ตบ
ทำบินแม่ง
ตบตัวอะไรวะ อ้าวไปไหนเพื่อน
บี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 
อะไรอะเพื่อนอะไรอะเพื่อน
สวย ตัวนี้ก่อน ถอยบูมถอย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 
ไอ้เหี้ยถอยทับถอยทับถอยทับไอ้เหี้ย ล่วงเลย แต้ม ดูท่าตายดิเหี้ยเป็นหุ่นยืนเลย
ตาย
เฮ้ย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  โอ้ยเหี้ยโดน
เอ้ยยังไม่ตาย
มาแล้วพี่น้องเกิดแล้ว ไปแล้ว โอ้ยสัตว์เอาเหี้ยนี่ก็ได้พี่สัตว์ ตีอยู่เหี้ย เอาไอ้สัตว์เอาปะเนี่ย ทำไมกูไปนู่นเลยวะ โดนโอ้ยอะไรมาไหม
ตาย
เหี้ยฟัก
ไอสัตว์จะผลักมันออกที่ไหน
ดูเลือดกันดูเลือดกันไอ้เหี้ย เก็บเลือดกันเก็บเลือดกัน
นี่มันภูมิผู้คุมป่าเว้ย
โดคลิปป่าแล้วมึง
เรื่องในป่าเนี่ยไม่มีคนให้คิว
เออก็ใช่ไง ชีวิตนี้อยู่แต่ในป่าไอ้สัส
15แล้วเนี่ย
ตอนนี้ป่า
โอ้ยไม่ต้องห่วงไอ้สัตว์มึงคอยดูไอ้สัตว์เดี๋ยวกูได้เกาะกระดูก
ไม่รู้อ่ะ
เอ้ยมาเอ้ยมีคนเข้าป่าแล้วภูมิ
เดี๋ยวดิ
เออเยี่ยมอันติได้เวลามากหน้า
โอนเฮ้ย ตัดไฟดับ สองกูดับไฟสองเป็นดับเฮีย อุ้ยฟ้าผ่าเฮียมากูตายเลย อุ้ยซุปเปอร์ลิสเฮีย
นี่มันวินวอล์กเหรอไม่เช็ค
เดี๋ยวหวดแม่งเลยมาเปล่า เฮียลิสจะเอาเว้ย
ป่าไว้ภูมิ
เออกูอยู่ในป่าเนี่ยไอ้เหี้ย เดี๋ยวกูรอเกาะกระดูกอยู่ไอ้เหี้ย ส่วนเกาะกระดูก
เฮ้ยแม่ง
ไปแล้วมาแล้ว
โคตรหิวอะทีมเราเหี้ย
ต้องพกเจมหน่อยเนี่ย เราซื้อเจมมาหน่อย
ตบ
ทำบินแม่ง
ตบตัวอะไรวะ อ้าวเป็นไรเพื่อน
บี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 
อะไรอะเพื่อนอะไรอะเพื่อน
สวย ตัวนิ่งๆนอน ถอยบุญถอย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 
ไอ้เหี้ยถอยทับถอยทับถอยทับไอ้เหี้ย ลวงเลยสัส แต่ ดูท่าตายดิเหี้ยเป็นหุ่นยืนเลย
ตาย
เฮ้ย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  โอ้ยเหี้ยโดน
เอ้ยเอาไม่ตาย เอา
มาแล้วพี่น้องเกิดแล้ว ไปแล้ว
เดี๋ยวผมไม่ติด
ให้พี่แซฟออกดับทองครับ เจสชิ่งตายแน่มึงเฮีย มาแล้วครับหมา ไรอะสไน ไหน ช่ำมามึงช่ำเหรอ เฮีย
พวกแม่งเริ่มเล่น safe แล้วอ่ะ เสียงดีแบบ
แดง สวยป่ะพี่แซมสวยป่ะ หมาหอน
เฮ้ยภู มิ กูว่ามึงอ่ะมึงไปไล่พวกแอร์
เออ
พวกบังหน้า
ไม่รู้กูไล่ข้างบนอยู่
มุมแดงบอกว่า กูให้กูแบบแปลกแบบ วิ่งไว
ไปแล้วเฮีย
ทีมตีบ้านไหมพี่
ตัดแม่งมาแล้ว แดงคนถือ แดงไป
กูว่าแล้ว
จ้า
วิ่งช้า
เฮียบอกให้ double kill ใช่
มือไวเว้ย
เฮ้ยข้างบนเหรอ อืม
วันนี้อะไรแค่แม่งโหด ไอสัตว์ถึงฟูเลยเหี้ย
โอ้โห โอ้ย เอาไหมอ่ะเพื่อน จะเอาไหมวะไอ้เหี้ย เหี้ยอะไรเขาปลาเหี้ยอะไรเขาวะ เอาเจชชี่เอา เอาเหยื่อ โอ้ยเหี้ยล่วงไปดิ ตัดเลือดกูจะหมดช่วยกูด้วย
โอ้โหมันโชว์ของแรงไง
แดนคนเถื่อนเอาชิบหาย
นี่วันนี้มันชิลไปเยอะ
เฮ้ยแต่ช่วยเหลือทีมเพจด้วยเว้ย ไว้
ปกติเลย
จี๊ด ตัวจี๊ด